สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะพาไปเดินเล่นเดินชิลที่จังหวัดนครนายกรังสิตคลองสิบห้า คาเฟ่มีชื่อว่ามองเธอคาเฟ่แอนด์ฟาร์ม ไปดูด้านในกันเลยค่ะ ก็คาเฟ่แห่งนี้นะคะอยู่ที่นะคะนครนายกคลองสิบห้านะคะเอ่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ธรรมชาตินะคะที่มีพื้นที่กว้างขวางนะคะแล้วก็ถูกจัดแบ่งโซนไว้หลากหลายค่ะก็เรียกได้ว่ามีหลากหลายโซนนะคะไม่ว่าจะเป็นโซนที่จะเป็นโซนทุ่งนาที่เป็นฟาร์มโมเดิร์นนะคะเอ่อแล้วก็มองไปก็สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะเอ่อเนื้อที่ทั้งหมดน่าจะประมาณสิบห้าไร่นะคะให้เราเดินกันได้แบบสบายๆบรรยากาศชิลๆค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะจะมี เอ่อ บริการนะคะ แล้วก็จำหน่ายอาหารนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มด้วยนะคะ อาหารโปรดที่นี่ของเรานะคะ ก็จะมีหลากหลายเมนูเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงกาแฟรสชาติก็ดีทีเดียว ส่วนใหญ่นะคะ เสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนะคะ เราก็จะชอบแวะเวียนมาที่นี่แหละค่ะ เพราะว่ามีกิจกรรมหลากหลายให้เด็กๆได้ทำด้วยนะคะ สำหรับโซนกิจกรรมสำหรับครอบครัวนะคะ ก็จะมีการให้อาหารปลานะคะ แล้วก็จะเป็นพายเรือนะคะ เอ่อ แล้วก็จะเป็นลานสไลเดอร์นะคะ ศิลปะนะคะ แล้วก็จุดบ่อทรายนะคะ ที่เด็กๆก็คือชอบลงไปเล่นกันได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีบางช่วงนะคะ ของเสาร์อาทิตย์ก็จะมีกิจกรรมที่เราทำไข่เค็มนะคะ ก็สามารถที่จะนำกลับบ้านได้ด้วย กิจกรรมที่นี่ค่อนข้างหลากหลายค่ะ ก็ยังไงนะคะ เพื่อนๆก็ติดตามจากเพจที่เราให้ไว้จากทาง คาเฟ่ด้านหน้าได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ครบค่ะ เราอยู่กันได้ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยนะคะ ไม่เบื่อด้วย แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็เข้าไปกดไลค์กดติดตามได้ค่ะ หมดเวลาเที่ยวแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องเดินทางกลับบ้านสวนของเราแล้วค่ะ แล้วยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้าได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ